หนุ่ม อรรถพรโพสต์ตัดพ้อชีวิตก่อนจะลบโพสต์ออกแฟนๆแห่เป็นห่วงกันเพียบค่ะ หลายคนอาจจะรู้จักกันดีสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างหนุ่ม อรรถพร ทีมากร หลังจากที่เจ้าตัวได้เป็นนักแสดงจนอิ่มตัวแล้วจึงได้ผันตัวมาทำเบื้องหลังเป็นผู้กำกับสร้างผลงานให้แฟนๆได้ชมกันอย่างมากมาย แต่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนตกใจมากๆค่ะ เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อถึงอาชีพของตัวเองนั่นเอง ซึ่งโดยหนุ่ม อรรถพรได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว โดยโพสต์รายยาวตัดพ้อถึงความซื่อสัตย์ในการทำงาน ก่อนที่เจ้าตัวจะลบโพสต์ดังกล่าวออกไป โดยมีข้อความว่า สิ่งที่ผมถูกกระทำจากความซื่อสัตย์ในอาชีพ ในตอนนี้มันทำให้หมดหวังในอาชีพนี้อย่างที่สุดจริงๆครับ ทุกข์ใจเสียใจสิ้นหวังมากที่สุดในชีวิตจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานเจ้าตัวก็ได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไป โดยที่ยังไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ